สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะ ตอนนี้ผมก็อยู่บ้านเสือนะทุกคนอยู่กับน้องต้นกล้านะครับ นี่แล้วก็น้องน้ำมนต์นะ เดี๋ยววันนี้นะครับมันจะมีผึ้งอีกรังหนึ่งนะ เดี๋ยวผมเนี่ยจะพาน้องต้นกล้าเนี่ยเปิดประสบการณ์ตีผึ้งนะทุกคนตั้งแต่ผมพาน้องต้นกล้าไปอยู่ด้วยเนี่ย ก็ไม่เคยพาน้องต้นกล้าเนี่ยไปตีผึ้งเลยนะ ก็ครั้งนี้นะครับ น้องน้ำมนต์เนี่ยจะพาผมไปตีผึ้งนะทุกคน ก็เป็นมิ้นท์นะ โอเคทุกคนเดี๋ยวเราเนี่ยจะไปกัน ตอนนี้น้องน้ำมนต์เนี่ยกำลังทำอุปกรณ์ ตีผึ้งนะครับทุกคนเดี๋ยวไปเจอกัน นี่นะ น้องน้ำมนต์กับน้องต้นกล้าเนี่ยก็ เตรียมตัวตีผึ้งแล้วครับ โห ไหน โอ้คนแหลกวะ นี่น้องน้ำมนต์อยู่ข้างบนนะ
สูงนะ
เออสูงมาก นี่เพื่อนเสือมาดูด้วย
เดี๋ยวเล็กขึ้นไปตัดเองนะครับ
ใช่เดี๋ยวผมเนี่ยจะปีนขึ้นไปตัด
โอเคเดี๋ยวผมเป็นตากล้องให้เขานะเดี๋ยวให้เขา
นี่เทปอ่ะ
จัดการกันนะครับ น้ำมนต์คน ป่านะครับ และน้องต้นกล้าลูกผีโพงครับผม อันนี้ก็มีน้ำผึ้งมาดูด้วยนะ น้ำผึ้งไม่เคยเห็นนะน้ำผึ้งเพิ่งลงมาจากเขานะน้ำผึ้งก็ถ่ายมือก็ได้แล้วเนี่ย
คิว
นี่ไฟแช็กมาละ
เทโน่แหละ นะ โอ้รังใหญ่นะ
<laughs> น้องเขินกล้องนะ
มา ไปแล้ว
น้องน้ำมนต์นี่เชี่ยวชาญนะ ดูดิ เชี่ยวชาญมากเลยอะ ไฟไหม้นี่จบเลยเนี่ย
เล็กนี่คุณเพื่อนเล็ก เล็ก คว้าหันอีกด้านหนึ่งคว้า หันมันจะได้มีแต่ควันจะได้ไม่โดนตัวมัน เอาแต่ควันนะเอาแต่ควันนะ มันจะได้แบบตัวมันจะได้ไม่ตาย
ปะ
เล็กทำให้น้องนะไป น้องทำไม่ถึงน้องตัวเล็ก เออเอาแต่ควันมันอย่างเดียว เออลนตรงนั้นแหละ
เอาเลย
เฮ้ยมันมีรังนะเล็ก
ฮะ
มันมี
มีรังเหรอ
เอาเลยเอาเลย
ไม่ใช่มีรังเดียวแต่ว่ามันมีน้ำผึ้งแน่เลยรังเนี้ย ใส่ตรงหลังอ่ะมันก็ปีนขึ้นไปเลย
เดี๋ยวลองปีนดู
ฮะ ขึ้นไปขึ้นไป ขึ้นไปกับน้าขึ้นไปกับอา ขึ้นไปกับพี่เล็กป่ะ
มันมีน้ำหวาน
ใช่มันมีน้ำหวานฉ่ำมากๆนี่ตอนนี้เล็กก็กำลังปีนอยู่นะ เออแบบนั้นแหละแบบนั้นแหละ แต่เพื่อนเล็กตัดนะ อุ้ย อันนี้เพื่อนเล็กก็กำลังขึ้นนะครับ
เออสีเหลืองมา
อืม
<laughs> ตัดปึ้งหล่นใส่หน้า ไม่เป็นไรตัดกิ่งมันเลย <laughs> น้ำมันจะไปเคลียร์มันดีนะเล็กระวังตกนะ <coughs> จับดีๆ เข้าใจเปล่า ตอนนี้เพื่อนเล็กก็กำลังปีนอยู่นะ <coughs> ตัดแล้วนะ เพื่อนเล็กตัดแล้วนะครับผมนี่
ฮัลโหลค่ะ
ตกมาเต็มเลย
เฮ้ยดีๆเพื่อน ดีๆนะ เหยียบดีๆเหยียบดีๆ
น้ำมันจับไปไหน
โอเคโอเค
เหนียวนะ
ตัดได้ไหม
ได้
ดีๆนะระวังตกนะ <laughs> บินเต็มไหมพี่ พี่เพิ่งบินเต็มเลยนะ
เลิกกงเกยนี่
โอ้โห
นี่อาร์
โห
เบอร์กงเกย
เมื่อกี้ตกโดนกางเกงเขาเป็นก้อนเลยนะทั้งตัวเลยนะ
อ่า
อุ้ยอุ้ย
ก็
ชอบไหมพี่ รับ ลงมาแล้ว
อ่า
เอามามามาเอาวาง
พี่ล่วงมาเลย
ระวังนะมีด
พี่
ไม่โดนต่อยนะแต่โดนมดกัด
พี่ไม่โดนต่อยนะแต่ว่าโดนมดกัดนะโอ้โหพี่ดูเป็นก้อนเลย นี่น้ำผึ้งช่ำๆเลยให้ต้นกล้ากินดิ ต้นกล้าเพิ่งตกมาเกียง นี่กินอันนี้หวาน อันนี้ไม่ <laughs> อันนี้หวานหวานอยู่ตรงนี้ เออหวานหวานกินดู
โหน้ำผึ้งแม่งตกเป็นก้อนอะนะ
นึกว่ามันจะ
โอ้โหน้ำผึ้งตกไปหมดเลยเมื่อกี้
โอ้โห
กิ่งมันหายไปไหนไม่รู้
บัตตี้
โอ้โหพี่ดูดิ ช่ำๆนี่ช่ำๆ
ไหนเสือลองดิ
โอ้โห
นะ
นี่นะ
หวานไหม อ่ะ ลอง
ก็
ตัวเก้าคำหนึ่ง เสือดานเนาะ
กิ่งมันหายไปไหน
ไม่รู้
พี่เล่นกิ่งมันไปหมดเลยนะ โอ้โหพี่
หวานฉ่ำไหมนะ
ช่ำหวานมาก ดูดิขี้มันเป็นก้อนเลยเนี่ย มีขี้ด้วยนะเนี่ย
ขี้ผึ้งอะเนาะ
อีกชั่วโมงนี่กูละ
แต่เอาหน่อย
นี่
มันเขียน
ได้
มีแบบพี่
อ๋อนู่นเป็นก้อนเลย
พูดเป็น
พี่เล็ก พี่เล็กพึ่งเต็มรังเลย
ใช่ล่ะ
ว่าอะไร
เฮ้ยพี่ไปให้พี่เล็กดิ
โน่นหลังมันอยู่ข้างบนโน่นนะ
จ้า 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 หายไป จ้า อ้าวเพียบเลย โอ้ พึ่งเพียบเลย
นี่นะก็ตีผึ้งเสร็จแล้วนะทุกคน หวานมากเลยน้ำผึ้งรังเนี้ย
หวานเจี๊ยบ
หวานเจี๊ยบเลยนะ ก็มันจะมีน้ำผึ้งขมด้วยนะ
มีขี้มัน
ใช่ไหม
ใช่
นี่ทุกคน
มีนะบางรังอะคมอะ
โดนต่อยยังปะ
ไม่โดน เล็กโดนป่ะ
โดนตัว
ต่อยไป 4-5 ตัวเลยครับข้างหลัง
ตรงหลังอะไหลตัว
เมื่อกี้ผมดึง
ตรงคางอีก
อะไรนะตูดมันอะเหล็กใน เหล็กในของผึ้งออกนะ
อร่อยป่ะตังกะ
4-5 จุดจากหลังเล็กอะ แต่ก็กินอย่างชัมโบะอะไรอะ
ฉ่ำเลย
อร่อย
น้ำผึ้งขมไม่กินแบบไม่ค่อยอร่อยนะ
ไม่อร่อยมีน้ำผึ้งขมอ่ะมันไปกินดอกอะไรสักอย่าง
กินดอกผิดอะนะแบบ
ใช่ แล้วมันทำให้น้ำผึ้งมันขม
ใช่
แต่เราได้น้ำผึ้งหวานฉ่ำนะ
ใช่
จากต้นสน
โอเคโดน
เขาบอกว่า น้ำผึ้งขมบางรัง
ขมนี้เป็นยาใช่ไหม
เป็นยา
ใช่เป็นยา
เพราะว่าผึ้งมันรู้ว่าอะไรกินได้กินไม่ได้นะ
ใช่
ในตัวเล็กๆอ่ะ
นี่ โอเคโดนเดี๋ยวก็ขอปิดคลิปเพียงเท่านี้นะต้นกล้าปิดคลิปไว้หน่อยแล้ว ต้นกล้า
ไปชิมให้นะให้พี่เล็กนะ แล้วไปชิมให้พี่เล็กหน่อย
โอเคทุกคนผมก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์แล้วกดติดตามไปด้วยนะครับนี่ก็น้องน้ำมนต์นะครับสวัสดีครับที่
สวัสดีครับ
นี่น้องน้ำมนต์เนี่ยเสือเนี่ยสอนพูดไทยได้เรื่อยๆทุกคนเดี๋ยวอีกหน่อยเนี่ยก็เก่งนะ
ใช่
นี่ ก็เป็นคนทำ YouTube ต่อจากเสือได้ ก็ผมก็น่าจะให้ต้นกล้าเนี่ยสื่อต่อจากผมต่อ
สืบทอด
สืบทอด
<laughs> ผู้สืบทอด
นี่โอเคทุกคนเจอกันคลิปวิดีโอหน้าครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ